นี่เรามาที่ ใจรักคาเฟ่ค่ะ แพรกับพาปาเที่ยวคาเฟ่ค่ะป๊าป๊าด้วย มีน้องเพลินด้วยแม่เท่าด้วย นี่แม่เท่ากับน้องเพลินอยู่ทางนี้ค่ะ
แต่วันนี้น้ำแห้ง
อ๋อยีราฟยีราฟ
น้ำเลย ไม่ค่อยยังทำ
ยีราฟ นี่เป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะคะ อยู่แถวหนองหอนนะคะ หัวหินค่ะ บรรยากาศร่มรื่นอยู่นะคะเนี่ย โอเค เรามาถึงจุดที่ต้องสั่งน้ำกันแล้ว เดี๋ยวเราไปสั่งน้ำกันก่อน มีนกด้วย
นกสีอะไร นกตัวสีอะไร
สีส้ม
สีส้ม
สีส้มมี
แล้วนี่ตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ย ตัวนี้สีเขียว
นี่น้องเห็นตัวใหญ่หรือเปล่าคะนกสีเขียว
ตัวนี้สีเขียว
นู่นตัวเบิ่มเลย
นกแก้ว
นะสีเขียวอ่ะ
แก้วสีเขียว
เนี่ยสีเขียว
อืม
ดู
โอ้โหมันร้องเนี่ยมัน
ว้ามันร้องด้วยเนี่ย แต่บรรยากาศร่มรื่นนะคะเนี่ย นี่ที่นั่งทานอาหาร
เปล่านี่ไงฝอฝา
ไป
ฝ
<laughs>
ดูต่อ
อฝาไง ฝอฝาทนทานอ่ะ
ไปดูต่อปะ
เอาไปดูต่อ
ฝอฝาทนทานเป็นกระดานเลย
เอานี่ไงตรงนี้ก็มีนกอีกเหรอ เอานี่นกตัวใหญ่
มัน
นี่นกโอ้นี่นกตัวเบลเริ่มเลย
นี่มาดูนกตัวใหญ่ นี่โอ้นกสีแดงสวยด้วย
นี่สวยไหม เห็นไหมเห็นข้างบนบ้างนู่นน่ะ
เนี่ยสวยด้วยเนี่ย
โอ้
ดูมันนั่งแกว่งเปอยู่อะ
แกว่งด้วยแกว่งด้วย
มันนั่งไกวชิงช้าด้วยอ่ะ
<laughs> นี่ไง ตัวใหญ่เลยเห็นไหมคะเนี่ย
นี่ข้างนี้ก็มีสีเหลืองนี่น้องพาว น้องพาวพูดมีสีเหลือง นี่สีเหลือง
เอามาดูค่ะมาดู
นี่สีฟ้ากับเหลือง
นู่นเห็นไหม
อุ้ยอันนี้ก็สวยแต่ว่าน้องชอบสีแดงนะสีแดงสวยอะ
สวยทั้งสองสีเลย
ดูดิ แต่สีนี้ก็สวยเนาะโอ
อืม้
เห็นไหม ตัวใหญ่เลยนะ
โอ้
อันนี้ไก่หรือเปล่าเนี่ย ไก่อะไรอ่ะ ไก่อะไรนี่
ไก่ญี่ปุ่นนะ
<laughs>
ขนแบบนี้ไก่ญี่ปุ่น
ไปดูสิไม่ดู เนี่ย
นี่อ่ะไก่เนี่ย ไก่ไหม ไก่อะไรคะ
รัด
โอ้ซุ้มตรงนี้ก็โอเคนะเนี่ยป๊าป๊าชอบแน่เลยเนี่ยมีรถด้วย
จับสักขัน
<laughs> แต่สักคัน
เพื่อชีวิต
แสดงว่าที่นี่ เจ้าของร้านชอบนกนะคะ
นี่กระปาก
เสียงนกร้อง
ใช่
แต่นู้นน่าจะเป็นนกเหยี่ยว
ปากมันจะงุ้มแบบนี้ ปาก มันจะล้มลงแบบนี้ลูกแก้ว อันนี้ด้วยเนี่ยน้องแพรอันนี้ก็ใช่ลูก อันนี้ก็ไหลสีด้วยลูก
นี่น้องพาวเห็นไหม
นี่ไง นี่ เห็นไหมคะเนี่ยมันนี่
เห็นไหม นี่เกาะเต็มเลย
อีกาสีดำไงลูก ตัวสีดำนะคะ
ตัวสีแดง
แดงน้ำเงินสวยเลย
สีสดใสไหมคะ
สีน้ำเงินสวยเลย
นี่น้องใหม่ชอบไหมอย่างนี้ เอามาไว้หน้าบ้านสักต้นไหม
ต้นอะไรนะเนี่ย
เสน่ห์จันแดงนี่เราเรียกเสน่ห์จันแดง
เสน่ห์จันแดง
อะไรเนี่ย
<laughs> หน้าเหมือนพี่แพรวเลย จบ
เข้าทางไหนล่ะห้องเอ อานาน่ะ
นี่ดูเขาทำเป็นซุ้มสวยนะ สวยนะเนี่ย ใจรักคาเฟ่
อยากให้โตมาเลยได้เห็นบรรยากาศได้มีอย่างนี้ของมันเรามีเยอะ
ตรงนี้มีอะไร
ใช่ไง ประเทศไหนลูก
มีน้ำตกอ๋อ
นี่ไง
น้ำตกไปดูน้ำเสือด้วยนะพี่แพรว
การมีปลาหรือเปล่า
ไปดูกัน
มาเยว
มีเสือด้วย ไม่กลัวไม่กลัว
นี่ น้องปาไปนั่งสามล้อหน่อยที่เดี๋ยวน้องปากับน้องแพรนั่งสามล้อคนละคัน
มา
อ๋อนี่ไงข้างบน เขานั่งกินกันข้างบน
นี่ไงบรรยากาศร่มรื่นนะคะเนี่ย
นั่งกินข้างบน น้ำเหรอคะ น้ำตกเหรอลูก ฮะ
ก็สวยเนี่ย ตรงนี้ก็สวยนี่ก็สวยเนี่ย
ตรงไหนล่ะคุณแม่
โอ้ย
คุณแม่อยู่ไหน
เนี่ยตรงนี้ก็ร่มรื่นนะ
หนูไม่กินเหรอคะคุณแม่จะสั่งผลไม้กินนะ
บรรยากาศธรรมชาติสวยครับ
โอ้นี่ก็เริ่มขนาดนี้เลยเหรอ
เอาขนมจีบอะไร
สั่งมาเยี่ยมของน้องเฟิร์นลูกนะ นี่ไงคุณแม่มันอยู่นี่
เอาขนมจีบกุ้งนะคะ พี่แพรไม่ขึ้นหนูนั่งเรียบร้อย
ตัวนี้วุ่นวายหน่อยครับ
เก็บนะคะ
เอาขนมจีบใช่แค่นั้นแล้วก็เอาไปนะคะ ต่อไปกินน้ำอะไร
น้องพามานั่งข้างแม่เต้าไหมคะ
กินน้ำอะไร
มีน้ำอะไรบ้างลูกเนี่ย
นี่ มีเยอะเลย มีเยอะเลย
ไอ้ยา ยายาโอ้ จะมาพัง
ตอนนี้พี่แพรวได้ที่แล้วครับ ได้ที่โซนแล้ว พี่แพรวขึ้นไปทำอะไรคะ ได้ที่โซนแล้วครับ ได้ที่โซน โซนใหญ่เลย อยู่หล่นไหมหล่นไหม เอาพี่เข้ามาแล้วโดนแน่ ให้พี่กับตีสักที
ทำไมไม่มีใครเดินเลยคะวันนี้ เหนื่อยลูกอยากกินก่อนเหรอ นั่งเรียบร้อยก่อนลูกนั่งเรียบร้อยก่อน
ของกินมาแล้วครับของกินมาแล้ว
นั่งเรียบร้อยก่อนค่ะ ขยับมานี่ลูก เดี๋ยวพี่เขาตั้งให้นะคะ โอเค ขยับมา อะไรคะ
ขนมจีบครับ
อ่ะจุ้งจุ้งจุ้งขนมจีบอะไรคะ
กุ้ง
ขนมจีบอะไรคะ
น้ำจิ้มกุ้งไง
ขนมจีบกุ้ง
กุ้งเหรอคะ ค่ะ
โอ้
น้องพาว กินอะไรคะ
อันนี้เป็นโกโก้ปั่นนะลูกโกโก้ปั่นมันเย็นหมาแต่
กินไม่คุยกับใครเลยค่ะ
เด็กตั้งไหมคะ
สตรอเบอรี่ โซดามะนาวใช่ไหม
เขาสั่งแบบปั่น
จะอร่อยใช่ไหม
พี่แพลวพี่แพลวเดี๋ยวเท้าป้อนเดี๋ยวเท้าป้อน
ไม่เป็นไรกิน
เหนื่อยเหรอ
ร้อนเปล่าคะ
สงสัยหิวแล้ว
พี่แพรวหิวแล้ว พี่แพรวหิวแล้ว
พี่แพลวหิวแล้วรอไม่ไหวแล้วขึ้นบนตอนน้องชอบที่ขอบมันเป็นไฟฟัน
นู้นตัวหนึ่งนกยูง ต้องยืนค่ะหนู
อะไรคะ
เนี่ยค่ะ
ต้องยืนนะหนูไม่ยืนมองไม่เห็นค่ะอันนี้ถ้าว่ายืนดูนะ
มันเป็นฟันอะ ชอบ
ถ้าว่ายืนดูนะคะ
สวยดี
โอเค นั่นไงมันยืนอยู่ตัวหนึ่งนกยูง
สวยใช่ไหมคะ
สวย
นู่นตรงโน้นนอนอยู่ตัวหนึ่ง
หมายถึงน้องอะสวย
เห็นไหมคะเห็นหรือยัง
<laughs> มีนกยุงด้วย
โอ้นั่นไงนกยูง
มีนกยูงด้วย
นกยุงอยู่ในนู้นครับ
นู่นนอนอยู่ตัวหนึ่ง นั่นยืนอยู่ แล้วนกตัวนั้นมันนอนอยู่เห็นไหมคะ มันนอนอยู่
นี่ครับคนสวย
แล้วได้มีไก่สีขาวด้วย มีเป็ด จะไปห้างกันค่ะบายบายกันหน่อยสิจ๊ะ
ไปไหนคะนี่ บายบาย
บายจ้า
บายบา
พาจะไปจ่ายตลาดให้นะคะโอ้ยนะคะโอ้
ย
เบรกเลยเบรก เอาไปใจดาอีกแล้วไปใจดาอีกแล้ว อันนี้ก็สวย
ตรงด้านใน
นี่ไง
ต้นไม้สวยมากเลย
สวยนะคะ
ดอกอะไรคะ นี่เมื่อกี้เขากับพามานั่งด้านนี้ แล้วเราก็จะมีต้น
บอกพี่ที
อันนี้คุณแม่ชอบมากเลยต้นเนี้ย ต้นนี้ แต่เมื่อกี้แพรวกับพาวก็จะมานั่งในโซนนี้กันนะคะ เพราะว่ามันร่มรื่นมากเลย ชั้นบนด้วย ชั้นล่างเป็นห้องแอร์โซนห้องแอร์ จ๊ะเอ๋ ถูกใจแม่เท่ามาก เพราะว่าแม่เท่าชอบต้นไม้ นี่เราจะกลับกันแล้วค่ะ แต่เราก็ไปลอดอุโมงค์กลับกัน นี่เราลอดอุโมงค์ จ้า งั้นทริปนี้เราลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายหน่อยค่ะ พี่แพรวบ๊ายบายหน่อยลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Summer.